สวัสดีค่ะ น้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ 1ค่ะ เรื่องเลขยกกำลังค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ น้องปริมก็จะมาส่งการบ้านพี่แม็คเรื่องเลขยกกำลังค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของเลขยกกำลังกันเลยนะคะ ก่อนอื่น ตัว A นี้ก็คือ ฐาน ส่วนตัว n ข้างบนตรงนี้ ก็คือ เลขชี้กำลังนั่นเอง ซึ่งเราก็จะเขียนได้เป็น a คูณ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 ไปเรื่อยๆ จนถึงคูณ a ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด n ตัว ก็คือ a คูณกัน n ตัวนั่นเอง ซึ่ง a หรือ n จะไม่สามารถเป็น0ได้พร้อมกันนะคะ เพราะว่าถ้า a กับ n เป็น0พร้อมกัน ก็จะได้เป็น0ยกกำลัง0ซึ่งก็จะหาค่าไม่ได้ ต่อไปเรามาดูสมบัติของเลขยกกำลังกันเลยนะคะ ข้อแรกก็คือ a ยกกำลัง0ซึ่งก็จะเท่ากับ1เสมอ เมื่อ a จะ มีค่าไม่เท่ากับ0เพราะถ้า a เท่ากับ0ถ้า a เท่ากับ0ก็จะได้เป็น0ยกกำลัง0ซึ่งจะหาค่าไม่ได้ ต่อไป ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ก็คือ 1 กำลัง a จะเท่ากับ 1 เสมออยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อ 3 0 กำลัง a จะเท่ากับ 0 เสมอ เมื่อ a มีค่าไม่เท่ากับ 0 นะคะ เพราะถ้า a มีค่าเท่ากับ 0 ก็คือ 0 กำลัง 0 ก็จะหาค่าไม่ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไป เรามาดูข้อ 4 กันต่อนะคะ ข้อ 4 ก็คือ a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n ถ้าฐานเหมือนกันคูณกันก็จะได้เป็น a ยกกำลัง เลขชี้กำลังแล้วก็จับมาบวกกันเลยนะคะ ก็จะเป็น m บวก n ต่อไปข้อ 5 นะคะ ก็คือ a กำลัง m ส่วนหาร a กำลัง n ถ้าฐานเหมือนกัน หารกันก็ จะได้เท่ากับ a ตัวชี้กำลังก็จับมาลบกันเลยนะคะ ก็คือ m ลบ n ก็จะได้เป็น a ยกกำลัง m ลบ n นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ก็คือ a ยกกำลัง m แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง n ถ้า ทางคณิตศาสตร์นะคะ ถ้ามีวงเล็บแบบนี้ให้เราจับมาคูณกัน ก็จะได้เป็น a ยกกำลัง mn ต่อไปนะคะ A ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n ทั้งหมด แล้วก็ยกกำลัง x ก็จะเท่ากับ ให้เราใช้การแจกแจงนะคะ เอา x แจกเข้าไป ก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง mx คูณกับ b b ยกกำลัง nx นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 a ยกกำลัง m ส่วนด้วย b ยกกำลัง n ทั้งหมด ยกกำลัง x แล้วก็แจกแจงเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง mx ส่วน b ยกกำลัง nx ข้อต่อไปนะคะ a ยกกำลังลบ n จะเท่ากับ ให้เรากลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น 1 ส่วน a ลบ n ก็จะกลายเป็นบวก n ยกตัวอย่างเช่น 2ยกกำลังลบ10ก็จะเท่ากับ1ส่วน2ยกกำลัง10นะคะ จากลบ10ก็จะกลายเป็นบวก10ต่อไป แบบที่2 5ยกกำลังลบ3ก็จะเท่ากับ1ส่วน5จากลบ3ก็จะกลายเป็นบวก3ก็คือ5ยกกำลัง3นะคะ ต่อไป แบบที่3 7ยกกำลังลบ2ก็จะเท่ากับ1ส่วน7จากลบ2ก็จะกลายเป็นบวก2ก็จะเป็น7ยกกำลัง2นะคะ อันนี้ก็แค่ตัวอย่างนะคะ ต่อไป ข้อ10นะคะ ข้อ10ก็คือ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลังลบ n แล้วก็ จะเท่ากับ ข้อนี้นะคะให้เรากลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็คือ b ส่วน a จากลบ n ก็จะเป็นบวก n เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ b ส่วน a ทั้งหมดยกกำลัง n ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย